ดาบตำรวจสุภชัยกรรมการอายุ 43 ปี ตำแหน่งผบ.หมู่ กกสส.ตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่ บ้านเลขที่ 296/2 หมู่ที่ 7 ตำบลสายไทย อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ เจ้าของรถเก๋ง Honda City สีขาวป้ายทะเบียน กไก่ 2331 กระบี่ ได้เข้าไปตรวจสอบสภาพความเสียหายของรถคันดังกล่าวภายในศูนย์บริการ Honda มะลิวัลย์กระบี่หมู่ที่ 2 ตำบลกระบี่น้อย อำเภอเมืองกระบี่ หลังจากนายพิชานันท์หรือตั้ม เกียรติโอฬาร อายุ 29 ปี ได้เช่าไปเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมา แต่กลับนำไปจอดที่อู่แห่งหนึ่งในพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลทับปริก อำเภอเมืองกระบี่ จึงได้ติดตามเอารถคืน แต่ปรากฏว่ารถอยู่ในสภาพห้องเครื่องมีร่องรอยการถูกรื้อถอดชิ้นส่วนไปหลายรายการ จึงได้ติดตามตัวนายพิชานันท์มาสอบถาม ซึ่งเจ้าตัวยอมรับว่าได้รื้อเอาอุปกรณ์ในรถไปจริง จึงได้แจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สภ.เมืองกระบี่เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมา ก่อนจะมาตรวจสอบความเสียหายของรถและชิ้นส่วนอะไหล่ที่หายไปเพื่อประเมินความเสียหายและแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาลักทรัพย์ เบื้องต้นนายภูวดลชัยบุญหัวหน้าช่างประจำศูนย์บริการกล่าวภายหลังจากการตรวจสอบสภาพรถว่าการถอดอะไหล่ในลักษณะดังกล่าวตนไม่เคยเจอมาก่อนเพิ่งพบเป็นเคสแรกจากการตรวจสอบสภาพรถในเบื้องต้นพบว่ามีร่องรอยการถอดอุปกรณ์เช่นท่อไอเสียแคตตาไลติกและที่ชัดเจนคือมีส่วนอะไหล่ถูกถอดไป2รายการคือแผ่นกันความร้อนขอท่อหลังเทอร์โบ1ชิ้นและแผ่นกันความร้อนเทอร์โบด้านบน1ชิ้นซึ่งเกี่ยวเนื่องกับตัวเทอร์โบแต่ยังไม่ทันได้ถอดเทอร์โบนอกจากนั้นยังพบว่ามีการใส่อะไหล่มาไม่ครบและใส่น็อตไม่ตรงด้วยรวมมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นคาดว่าไม่ต่ำกว่า 10,000 บาท
เคสนี้จะเป็นเคสแรกครับที่ว่าผมเจอเนี่ยก็คือมีลักษณะเหมือนมีการถอด อุปกรณ์ของรถ ซึ่งมีการถอดพวกท่อไอเสียพวกตัว catalytic ซึ่งมันจะต่อเนื่องกับตัวเทอร์โบครับ ก็คือแต่ว่าตัวเทอร์โบยังไม่มีการถอดก็มีอุปกรณ์ที่ว่าเสียหายถอดไปแล้วก็ใส่อะไรมาไม่ครบแบบเนี้ยพี่แล้วก็มีแบบใส่น็อตมาไม่ตรงไม่ใช่น็อตเดิมอะไรเงี้ยก็ มีเสียค่าเสียหายก็เบื้องต้นนะพี่ประมาณว่าน่าจะเป็นหลักหมื่นครับ เพราะว่าทั้งอุปกรณ์ที่หายไปแล้วก็ตัวที่เสียหายแล้วตอนนี้ครับ
ถ้าเกิดถึงเวลาซ่อม
เท่าที่ผมมองหลักๆคือน่าจะถอดตัวเทอร์โบมากกว่าพี่เพราะอุปกรณ์ที่ว่าเกี่ยวข้องในการถอดตอนนี้มันเชื่อมโยงมาถึงตัวเทอร์โบพี่แต่ว่าตอนนี้ตัวเทอร์โบยังไม่มีการถอดออกไปน่าจะยังถอดไม่สำเร็จเพราะค่อนข้างจะถอดยากอยู่ครับรุ่นนี้ อ่า
หลังจากนี้ ก็คือ ผมก็ได้ นำ คนเช่าเนี่ย พูดคุยกันแล้วก็ไปลงประจำวันให้เป็นหลักฐานที่สถานีตำรวจภูธรเมืองกระบี่นะครับ ตามเอกสารตัวนี้นะครับ เพื่อ ลงไว้เป็นหลักฐาน และก็รอการตรวจสอบจากศูนย์ฮอนด้าในวันนี้ นะครับ ว่ามีอะไรเสียหาย และก็อุปกรณ์ส่วนควบของรถเนี่ย ทำงานผิดปกติไปบ้างหรือไม่นะครับ เพื่อประเมินค่าเสียหาย และก็เพื่อจะได้ดำเนินคดีกับ ผู้เช่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ น่าสนใจและก็เป็นเหตุที่น่าสนใจ เพราะว่า กระทำด้วยความ ไม่มีการถอดซึ่ง จากการประเมินสถานการณ์คิดว่า จากที่ช่างตรวจสอบแล้วเนี่ย การถอดอะไหล่ในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการกระทำโดยผู้เช่าคนเดียว นะอาจจะทำประมาณ 2-3 คนนะครับ ซึ่งผมสันนิษฐานว่าเจ้าของอู่น่าจะมีส่วนรู้เห็น ในการถอด อุปกรณ์ในครั้งนี้นะครับ ซึ่ง
ขบวนการไหมฮะ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นกระบวนการนะครับ เพราะว่าตอนก่อนเช่าเนี่ยผู้เช่าเนี่ยต้องเขาระบุรุ่นรถมา ซึ่งก็คิดว่าน่าจะมีการศึกษาว่าอะไรบางส่วนของรถเนี่ย มันเป็นอะไรที่สามารถถอดได้ แล้วก็อาจจะเป็นกระบวนการที่ว่าถอดชิ้นส่วนอะไรไปจำหน่ายไปขายนะครับเราคิดว่าเป็นอย่างนั้น